คนนี้นี่เอง เปิดวาร์ปส้มโอชมพูนุชสาวใต้ตาคมดีกรีมิสแกรนด์พังงา เป็นอีกหนึ่งสาวสวยที่หลายคนกำลังจับตามองอยู่ในตอนนี้สำหรับส้มโอชมพูนุชประวัติ มิสแกรนด์พังงานางงามภาคใต้ดีกรีมงใหญ่รอง4มิสแกรนด์ไทยแลนด์ 2019 นอกจากจะเป็นนางงามแล้ว ตอนนี้ส้มโอยังเซ็นสัญญากับทางช่อง 7 HD เป็นนักแสดงที่มีงานละครเข้ามาแบบรัว สำหรับส้มโอเกิดเมื่อวันที่ 17 สิงหาคม 2540 ปัจจุบันอายุ 25 ปี เป็นสาวสวยเกิดและโตที่จังหวัดพังงา จบการศึกษาคณะรัฐประศาสนศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต และวันนี้ทีมงานที่นี่ .com ได้รวบรวมภาพของส้มโอมาให้ได้รับชมกันด้วย บอกเลยว่าสวยมาก IG โซโม_ชมพูนัท